ธนาคารออมสินภาค หก ค่ะ ร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาลพบุรี จะทำโครงการออมสินสารพัดช่างสารพัดอาชีพนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเสริมสร้างความรู้ทักษะด้านอาชีพ งานฝีมือยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ ที่ห้องประชุมเท้าทองกลีบม้า วิทยาลัยอาชีวศึกษาลพบุรี ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี นางสาวรัตนาพรแสงกุล ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาลพบุรี เป็นประธานเปิดโครงการออมสินสารพัดช่างสารพัดดี สารพัดอาชีพนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพิธีมอบวุฒิบัตรให้แก่ผู้ที่ผ่านการอบรมค่ะ โดยมีนายทรงวุฒิศรีปรีชา รองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาลพบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสถานศึกษาคณะครู หน่วยงานเครือข่ายจากเทศบาลตำบลป่าตาล เทศบาลตำบลกกโก และประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงจำนวน หกสิบ คนเข้าร่วมโครงการค่ะสำหรับกิจกรรมการฝึกอบรมในครั้งนี้นะคะ มีจำนวน สาม หลักสูตรด้วยกัน อาชีพก็ประกอบไปด้วยหลักสูตร วิชาชีพเฉพาะ รายวิชาธุรกิจอาหารว่าง หลักสูตรวิชาชีพเฉพาะ รายวิชาเครื่องดื่มเชิงพาณิชย์ และหลักสูตรวิชาชีพเฉพาะ รายวิชาจัดดอกไม้ การบรรยายให้ความรู้ทางการเงิน และการเข้าถึงแหล่งเงินทุน โดยมุ่งหวังให้ผู้ที่ต้องการจะหลุดพ้นจากปัญหาทางการเงิน ผู้ที่ต้องการมีความมั่นคงทางการเงิน โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มาประยุกต์ใช้ด้วยการใช้จ่ายอย่างมีเหตุผลค่ะ